สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมา ตำมานี่ ตำหัวบัว ตำหัวบัวนะครับ นี่หัวบัวพี่น้องเคยกินอยู่บ่ คนมารยาทดี ร้อยพี่น้องตำบัด ตำคือไข่ครับ ตำบักหุ่งแต่ว่าเราต้องใส่แห้งหลายกว่าเก่า ว่ามัน มันตำต้องแหลกเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่เห็นหงอยู่บ่
เห็นบ่
หัวบัว พี่น้องหลายคนอาจ บ่เคยกินเนาะ แต่ผมกินประจำนะ
เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้เด้อ
กดลงไปกดลงไปพี่น้อง
กดหลายๆ
ร้อยบาดนี้ ใส่บักเขือเขือคล้ายๆครับ เฮาเฮ็ด ส้มตำนั่นแหละพี่น้อง มึงบักเขือเคี่ย ใส่หลายยังแซ่บ โอ้ยเหี่ยลงปอก
ไป
ใส่มะกอกบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นหน้า
อืม
มันแสงสะท้อนเนาะ ล้างก่อน บักกอกบักกอก ใส่น้ำปลา ใส่ยกขวดน้ำปลาร้าพี่น้อง
เด้
ชูรสชูรส
น้ำตาลมีน้ำตาล
ใส่
ใส่
ทานใส่ชูรสนะครับพี่น้อง ใส่นี่บ่
เออนั่นละ
มึงจับพี่พี่น้องโอ้ผมไง เดี๋ยวชิมดูก่อน แซ่บป่ะ อืม อร่อย แล้วรีบพี่น้องมาเนี่ย ตำหัวบัว
ใส่นี่ เดี๋ยวเพิ่ง
ใส่
แบบเป็นหยัง
ใส่ โอ้เป็นไงแซ่บ ชิมมันก่อน ชิมอีกทีนึง รสเด็ดตำหัวบัว